สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม สาม ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาการงานกันนะคะ การงานอาชีพเนาะอ่าเรื่องแรกที่เราจะเรียนในม สาม นะคะ ก็คือเรื่องอาหารประเภทสำรับ เรามารู้จัก กับความหมายของอาหารประเภทสำรับกันก่อนนะคะ อาหารประเภทสำรับนะคะ หมายถึงอาหารที่จัดเป็นชุด มีอาหารหลากหลายอย่างหลายรสชาติหลายลักษณะซึ่งสามารถรับประทานร่วม ร่วมกันได้ รสชาติไม่ขัดแย้งกันนะคะ นิยมจัดใส่ถ้วยจานชามที่สวยงาม แล้วก็นำมาจัดลงรวมกันในภาชนะ กว้างๆนะคะต่อไป เป็นความสำคัญของอาหารประเภทสำรับนะคะ อันแรกก็คือ มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วนนะคะนะคะ อันที่สองก็คือแสดงถึงเอกลักษณ์และวัฒนธรรม ของไทยเนาะ อันที่สาม สะดวกต่อการรับประทานและบริการอาหาร อันที่สี่เหมาะสำหรับการจัดเลี้ยงในโอกาสพิเศษ อ่ะ ต่อไป เป็นหลักการ เตรียมและการประกอบอาหารประเภทสำรับ หลักการเตรียมนะคะ ต้องคำนึงถึงหลักดังต่อไปนี้ หนึ่ง คุณค่าทางโภชนาการนะคะ อาหารหลัก ครบตามห้าหมู่ไหม อันที่สอง หลักของเศรษฐกิจฐานะทางครอบครัวก็คือประหยัดไหม การประกอบอาหารประเภทสำรับเนี่ยนะคะ ก็ต้องมีการประหยัดนะคะ เข้ามาร่วมด้วย สาม งบประมาณที่จะทำในแต่ละมื้อ ว่าเราใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ ใช้งบประมาณเยอะไหม อันที่สี่ ผู้รับประทานอาหารหรือสมาชิกในครอบครัวกี่คนกี่วัย เราต้องจัดเตรียมให้พอสำหรับคนในครอบครัวของเรานะคะ แล้วก็ มี ใครบ้างอยู่ในครอบครัวมีวัยไหนบ้าง เราก็จะทำอาหารตาม ลักษณะของผู้รับประทานนะคะ วัยของผู้รับประทาน ห้า อาหารหรือมื้อของอาหาร อาหารนั้นเหมาะสมกับมื้อใดนะคะ เช่นมื้อเช้า หรือมื้อกลางวัน มื้อเย็น เราก็จะทำอาหาร แต่ตามมื้อนั้นๆ แล้วแต่ว่าเราจะกินในมื้อไหนนะคะ หก ลักษณะของอาหารแต่ละชนิดในแต่ละมื้อต้องมีหลากหลาย มีหลายชนิด เช่น อ่า ตอนเย็นมีข้าวสวย น้ำพริก ผักนะคะ อ่า มีไข่ต้ม มีแกงอย่างเงี้ยนะคะ เจ็ด ชนิดหรือประเภทของอาหารในแต่ละมื้อควรมีอาหารต่างกันนะคะ อย่างที่ครูยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะคะ มีหลายอย่างนะคะ แปด การจัดอาหารควรเปลี่ยนรายการอาหารทุกวันไม่ควรซ้ำกันในแต่ละวัน เก้า ฤดูของอาหารวัสดุที่จะเลือกซื้อในแต่ในเวลานั้นนะคะ ว่าฤดูกาลนั้นนะเป็นฤดูของอะไร เช่น ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลของอาหารประเภทพวกเห็ด เราก็จะเอาอาหารประเภทนั้นนะมาทำอาหารในช่วงฤดูกาลนั้นๆนะคะ ต่อไป นะคะ ก็จะมาดูเรื่องของชนิดของอาหารประเภทสำรับกัน อันแรกก็คืออาหารคาวนะคะ อาหารคาวก็เป็นอาหารประเภทแกง เช่นแกงเผ็ด แกงคั่ว แกงส้ม แกงมัสมั่นอย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้นเนาะ อ่า อาหารคาวที่นักเรียนเคยทำรับประทานเห็นไหมคะ ตัวอย่างของครูก็จะมีอาหารประเภทยำเห็นไหมคะ อ่า มีรสหวานรสเปรี้ยว ต่อไปเป็นอาหารคาว ประเภททอดนะคะ หรือย่าง พวกนี้เราก็จัดว่าเป็นอาหารคาวนะคะ อาหารหวานนะคะ ต่อไปนะคะ ก็หมายถึงอาหารระหว่างมื้อเป็นอาหารประเภทเบาๆ มีรสหวานจากน้ำตาลนะคะ และรสมันจากกะทิ เป็นอาหารที่ไม่ใช่กับข้าวนะคะ แต่เรารับประทานอาหารนะคะตามหลัง ข้าวหรือของคาวนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้เนาะ แล้วในชั่วโมงหน้าเราก็ค่อยมาพบกันใหม่นะคะ อ่า สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ